สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมมี พระสมเด็จ พิมพ์ พิมพ์อะไรไม่รู้ แต่จะ น่าจะเป็นพิมพ์พระประธาน แล้วพิมพ์นี้ไม่ค่อยจะมีเห็นนะครับ เพราะว่า เป็นเนื้อยุ่ยๆ เนื้อ ไม่ค่อยได้เจอ ไม่ค่อยได้เห็น แต่บางท่านก็บอกว่าเป็นพิมพ์พระประธาน แต่อันนี้ผมก็นำมาให้ชมนะ เนื้อ เนื้อดีมาก แต่ว่าอาจจะ ถึงหรือไม่ถึงเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่ได้รู้ ไม่ได้เป็นเซียนระดับประเทศขนาดนั้น แต่อยากจะนำมาให้ชมเพื่อศึกษานะครับ สมเด็จตามบ้านนี่แหละครับ ตามบ้านนอก เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูเนื้อนะ แป๊บหนึ่งนะครับ ขอตั้งกล้องก่อน ว่ามันจะเป็นยังไง ก็ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะครับ เรื่อง จัดมุมจัดฉาก อ่า อ่า นี่ครับ ผมดูแล้วจะมี เพชรเล็กๆ นี่ครับ กล้องอาจจะไม่ชัด ตรง เศียรนี่พระเศียรท่านจะ ไม่ค่อยชัด ไม่ค่อยชัดนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอแบบ จัดแป๊บหนึ่ง หามุมก่อน ไม่ค่อยชัดนะครับ อ่ะ กล้องผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ สิบ เอ็กซ์ ธรรมดา นะครับ พอได้ พอได้ดู ว่า เออ เขาว่าเนื้อเป็นอย่างนั้น เนื้อเป็นอย่างนี้ ผมไม่รู้หรอกครับว่ามันเป็นยังไง แต่ผมดูว่านี่เป็นเนื้อที่แบบ ก็เป็นเนื้อ ยังไงล่ะ จะไม่ค่อยเนียนครับ ไม่ ไม่ ไม่เนียนเลย เป็นแบบ ยุ่ยๆร่นๆ เป็น เนื้อที่แบบ ยุบบ้าง แตกบ้าง มีแบบ เนี่ยครับ องค์พระแตกหมดเลย ล่องล่องล่อง เป็นจุดจุดจุด มันมีหลุดล่อนไปบ้างครับ มือ มือไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ครับ มือใหม่ โอเคครับ หาอะไรลอง โอ้ไม่มีอะไรลองครับ จับมาผมก็ถ่ายเลย ไม่ใช่มืออาชีพนะ เป็นมือสมัครเล่น สมัครเล่น ก็เอามาให้ชมดูว่ามัน ศึกษาดูครับ นะครับ พระสมเด็จนี่ก็ มีหลายพิมพ์ครับ แต่ก็ไม่รู้ว่า พิมพ์นี้เป็นพิมพ์อะไร แต่ผมว่าก็เขาว่าเป็นพระประธาน ผมก็ประธานตามเขาแหละครับ เขาว่ามา <laughs> ผมก็ว่าตาม <laughs> แต่ว่า ก็มาศึกษาครับ ศึกษาชอบ ศึกษา แค่ศึกษา ท่านไหน มี ความคิดเห็นหรือว่า คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมไม่ว่าครับ จะด่าผมก็ได้ แต่ว่าอย่าด่าแรง ติเตียนได้ ติ ติได้ แต่เตือนได้ ติกันได้ครับ ไม่ว่าครับ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับ เขาว่าเป็น เป็น หลังกระดาน ผมดูก็มันหลังกระดาน อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจ ว่ามันกระดานตรงไหน เขาว่ากระดานตรงไหนให้เอาตรงนั้น ก็คงจะเป็นกระดานแหละครับ <laughs> ก็เอาตามเขา เขาว่ามา ครับข้างหลังจะเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งก็มันก็ มองเห็นไม่ชัด แต่ถ้าผมเอาออกเนี่ยผมผมขี้เกียจเอาเข้ามันเข้ายากยาก แต่ผมจะเปิดแค่ด้านหน้าให้ดูก่อนก็ได้ นะครับ นี่ นี่ครับ อ่า ชัดแล้วครับชัดแล้ว ผมจะลองซูมกล้องให้ดู ว่ามันจะมองเห็นไหม นี่ครับ เนื้อก็จะประมาณนี้เลยครับ แต่สังเกตดูถ้าถ้าพลิกพลิกพลิกมาอีกด้านนี้จะจะเห็น จะเห็น ติ่งหูลงมานิดนึงครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดู นี่ นี่ครับตรงนี้ ลงมาตรงนี้จึ๊ก จึ๊กตรงนี้ครับ เป็นติ่งหู ครับ แต่ถ้าไม่สังเกตไม่เห็นนะครับ และเส้นด้านล่างเหมือนกันครับ เส้น อาสนะ นิสีธนะ หรืออาสนะ ผ้ารองนั่งก็ว่าได้ครับบางคนก็ว่า สบายทิพย์ผ้าทิพย์ แต่แต่เซียนเขาจะเรียกนะครับผมไม่ได้เรียกตามเซียนผมเรียกบ้านๆนะครับ ถ้าตามบ้านนอกเขาก็เรียกว่าอาสนะครับอาสนะนั่ง นะครับจะเป็นเส้นมาอย่างนี้นิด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 เดิน มันจะไม่เนียนเท่าไหร่ครับ ครับเนี่ย ครับ มือแขนก็จะเป็นแบบไม่ไม่ใหญ่ครับเล็กๆไม่ลึกครับไม่ไม่ได้ลึกเลยไม่ลึก ตรงนี้อาจจะมองไม่เห็นด้วยซ้ำครับ ข้างนี้แขนข้างนี้ มองดูดีจะมองไม่เห็นเลยถ้าไม่ไม่พลิกดูเนี่ย ถ้าถ้าเราตะแคงมันจะจะเห็น เห็น ดูครับ แต่ที่ชัดชัดเจนที่สุดก็คือ นะนะ ดูนี่ครับเส้นขีดด้านบนนะครับ เนี่ยเส้นขีดด้านบนลงมา แต่ว่า ตามความเห็นผม ผมว่าเขาน่าจะทำ ขีดขึ้นไปด้านบนมากกว่า นะ แต่แต่เป็นร่องนะครับเป็นร่องลึกเลยนะ เป็นร่องมองเห็นได้ชัดเจน นะ ครับ อันนี้ ก็ตามที่เห็นนะครับ อธิบายตามที่เห็นแต่ท่านท่านไหนเห็นดีกว่าผมก็ บอกกันได้ครับ คอมเมนต์กันมา ครับ ครับคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ